มันต้องสวัสดีแบบร็อกๆหน่อยไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ
วากด้วยวากด้วย
สวัสดีครับแซ่บทูเดย์ครับ เจ้าเรื่องทุกข่าวประเด็นร้อนเงื้อพี่คอผม
อ่ะ อ่า
เราเล่าอีกหลายข่าวนะพี่
คุณผู้ชมฮะวันนี้ทักกันแบบว่าชาวร็อกนิดนึง
ครับ ครับผม
นะครับเห็นเราร่าเริงแบบนี้
ครับผม
ถามว่าเราร้อนไหม
ครับ
เหงื่อแตกซิกฮะข้างในนิดเหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิก
เราจะไม่พูดนะฮะถ้าคุณผู้ชมเห็นหยดน้ำตรงนี้ไม่ใช่น้ำแอ่นะฮะ
เออ
<laughs> กลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนนะครับทุกเรื่องราวในโลกโซเชียลนะฮะ
ครับผมเอาวันนี้นะฮะเรามีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายเริ่มต้นที่ข่าวนี้ก่อนเลยเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
ครับผม อืม
สดๆร้อนๆถ้าหากว่าใครอยู่บริเวณเอ่อเป็นคอนโดหรือว่าตึกสูงหน่อยนะจะสามารถรับรู้ปรากฏการณ์นี้ได้นะฮะเมื่อเช้านี้มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้น
ครับผม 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 ครับ
ที่ประเทศเมียนมานั่นเองนะครับเกิดขึ้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะฮะแรงสะเทือนเนี่ยมาถึงที่กรุงเทพเลยนะคนที่อยู่บริเวณเอ่อเป็นพวกตึกคอนโดเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปกัน
อืม อาคารสูงครับ
แล้วก็ไปแชร์กันติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนี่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 อันนี้ไม่ทราบคลิปนี้จะเห็นภาพชัดไหมอันนี้นี่เห็นโคมไฟไหมคุณผู้ชม
อืม อ๋อ มัน
ด้านบนมุมมุมขวาด้านบนอ่ะ
สั่นเลย
อ่ามันเนี่ยมันจะโยกไปโยกมา
อามันไหวเลยอะ
อ่านะฮะมีมีมีภาพอื่นไหมมีภาพอื่นไหม คือถ้าเกิดเป็นพวกเหมือน chandelier อะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะยิ่งภาพจะชัดมาก
ครับผม โอ้
เออนี่แหละแรงสั่นสะเทือนนะฮะเขาบอกว่าสั่นถึงขนาดว่าคืออยู่อ่านี่ไง
อาโอ้โฮ
นี่ไงคุณผู้ชม มีมีน้องทีมงานที่เป็น costume เนี่ย
ครับๆอืมครับ
เขาบอกเขาสัมผัสได้เลยเมื่อเช้านี้เขาอยู่บนคอนโดเหมือนกันเขาบอ้กคือรู้เลยว่าเนี่ยโอ้โหแผ่นดินไหวแน่ๆ
โอ อืม
สั่นขนาดนั้นนะฮะแรงสั่นสะเทือนนะครับอยู่ที่หกริกเตอร์นี่คุณดูภาพ
ครับ ถือว่าสูงนะครับ
หกริกเตอร์ถือว่าสูงนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามสถิตินะครับถ้าหากว่าเป็นประมาณสักเจ็ดริกเตอร์ขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
จะเริ่มกึ่งอยู่ในความอันตรายแล้วเออสามารถทำให้พื้นเพิร์อะไรเนี่ยแยกได้แล้วนะครับอ่ะนะฮะก็เหตุการณ์นี้นะครับทำให้แถวย่านราชดำริ
ครับๆๆ อืม ครับ
นะเขาบอกว่าเขานี่ไงดูดูภาพดิ
เออ
คนลงมากันหมดเลยคุณผู้ชม มันรับรู้ได้มันอันตรายอ่ะ
อืม
นะครับทางกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับเขาก็รายงานเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะครับเขาบอกแผ่นดินไหวอันเนี้ยเกิดขึ้นนะครับแถวแถวชายฝั่งทางตอนใต้นะครับของประเทศเมียนมา
ครับ อืม ครับ
เวลาประมาณสัก แปดโมงสี่สิบนาทีเวลาประเทศไทยนะฮะขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะครับลึกที่ สิบ ก็คือกิโลเมตรนะนะฮะขนาดอยู่ที่
ครับ
หก กิโลเมตรนะฮะความสั่นนะฮะความลึกอยู่ที่
ครับ
สิบ กิโลเมตรนะฮะเกิดขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อำเภอพบพระจังหวัดตากนั่นเองนะฮะความยาวที่สั่นสะเทือนที่รู้สึกได้
ครับ
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อื
องร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร
โอ้โฮ ก็ถึงมาไกลถึงจนว่ากรุงเทพ
เออ
คนที่อยู่บนอาคารสูงคือรู้สึกอะ
โอ้โห
รู้สึกกันหมดอะพี่
ถือว่าไกลมากนะ
ไกลมากครับ
เออ สั่นมากๆนะฮะสาเหตุในการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
อ้อ
เขาบอกว่าเกิดจากรอยเลื่อนสกายนะฮะ
ครับ
รู้สึกสั่นไหวได้ถึงจังหวัดนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพนี่แหละนะครับ
อื้อฮือ
ชาวโลกทวิตเตอร์ก็โอ้โหแชร์กันให้พึบพับเลยเมื่อเช้านี้
ครับผม
แฮชแท็กแผ่นดินไหวขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ครับ
นี่แหละ
โอ้ เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นแฮชแท็กเป็น Trend Twitter เอ่อ Trend Twitter อยู่อันดับต้นๆเหมือนกัน
เออ
นะฮะ
นี่แหละนะฮะ
โอ้ เราไม่รู้ว่า
เออ
เอ๊ะ อย่างในกรณีแบบนี้มันจะมี after shock กลับมาอีกหรือเปล่า เราก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่นะ แต่ว่าโห
ครับ
หกจุดศูนย์ ก็อาจจะมี แต่ว่าก็น่าจะแบบ
เบาลง
เบาลง
ครับ
เออ น่าจะแบบว่าที่กรุงเทพอาจจะเริ่มสัมผัสไม่ได้ละ
ครับ
นะฮะ
อืมนะฮะ
อ่ะยังไงก็ เอ่อ จังหวัดทางภาคเหนือก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ
อืม ต้องเฝ้าระวังกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
นะครับ
ไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งฮะ คราวนี้เป็นเรื่องของอาหารละกัน เรื่องของอาหารเนี่ยจริงๆรายการเราก็พูดถึงกันบ่อย อาหารที่เราสั่งมาแล้วเจอสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้น
ครับ
โดยปกติเนี่ยเราก็จะกลัวกัน พี่กลัวอะไรบ้าง
เต็มเต็มที่ก็แมลงสาบอะ
อ่า แมลงสาบนี่โอ้โห
แมลงสาบจิ้งจก
จิ้งจก อ่าหนอน
อ่า
อย่างเงี้ย เจอบ่อย
โอ้นี่พอแมลงสาบจิ้งจกปุ๊บ หนอนก็เบาไปเลย
บ่อย เบามาก
<laughs> เออ
แล้วแมลงสาบนี่ทีมงานเราเพิ่งไปเจอมาเออ
เออ
แล้วกินไปแล้วด้วย
เออใช่
เออ แล้วตอนที่เจอนี่เจอแค่ครึ่งตัวใช่ไหม แต่ว่าอีกครึ่งตัวอยู่ในปาก อ๋อ เต็มตัวอยู่อ๋อโอเค
เจอเต็มตัวเลยเหรอ
เจอเต็มตัวลอยอยู่นะ
เออ
โหย อ่ะ แต่ว่าอันนี้
กลับกลับไปอีกไหมทีมงานเรากลับไปร้านนั้นอีกไหม
อ๋อ อ๋อ ยังกลับไป เพราะชอบรสชาติ
ไม่เคยหยุดเลยไปตลอดเลย
ไม่เอาแล้ว
อ๋อ
นะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะเจอเวลาที่เราไปกินอาหารใช่ไหมฮะ
เออ ครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยมันดันเกิดในโรงอาหารของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อืม อ๋อเหรอ
ในประเทศจีนนะฮะแต่ว่าไม่ใช่แมลงสาบ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่หนอน
เออ
ไม่ใช่แมลงวันนะฮะ
เออ
คราวนี้ตอนแรกเขานึกว่าเป็นคอเป็ด
คอเป็ด
แต่ทุกคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันคือหัวหนู
ฮะ
หัวหนูพี่
มันคล้ายกันเหรอ ไหนไหน
อะดูสภาพ
คอเป็ด
อ่ะอ่ะ
เออ คอเป็ดแหละอะ
เออเนี่ย
คอเป็ด คอเป็ด
คือหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ย
ไหนอะ
เขาไปโพสต์กันในเวยป๋ออะเวยป๋อนี่ก็เหมือนอ่ะพูดง่ายๆเหมือน Twitter จีนอ่ะก็คือเป็นโซเชียลมีเดียของเขา
ครับ
ก็
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งคำถามกัน คือคนเข้าไปดูกันสามร้อยสิบล้านครั้งนะพี่
เฮ้ย
มันโด่งดังมาก
เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ยิ่งชัด มีลูกตา
นะฮะ
มีจมูก
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะฮะ สุดท้ายทางวิทยาลัยเนี่ยมาลบโพสต์ไปวันที่สามมิถุนายนนะฮะแล้วก็อ้างว่าทางฝ่ายตรวจสอบอาหารท้องถิ่นเนี่ยมาตรวจสอบแล้ว
ครับ วาย โอ้ย
ได้ข้อสรุปว่าเป็นคอเป็ด คอเป็ดนี่หมายความว่าไง
โอ้โห
คอเป็ดนี่หมายความว่าคือเหมือนเหมือนคอมวยอย่างเงี้ย คอมวยคือคือคุณชอบชอบดูมวย ถ้าคอเป็ดก็คือว่าคุณชอบดูเป็ดมาก
อ่า ครับ
อ่าใช่ไหมผมพูดถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับ
อ่า แต่ว่าเขาเคลมว่าเป็นคอเป็ด
ครับ
นะ แล้วเดี๋ยวจะส่งตัวอย่างอาหารไปตรวจสอบเพิ่มเติม จะทราบผลเนี่ยไม่กี่วันนี้นะฮะ
เฮ้ย
แล้วทางหนังสือคือต้องบอกว่ามันเป็นข่าวใหญ่นะพี่ไม่ใช่ข่าวใหญ่
เฮ้ยเขายังยืนยันว่าเป็นคอเป็ดอีกเหรอ
เออ สำนักหนังสือพิมพ์ฮะเหอหนานระบุว่านักศึกษาที่วิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยถูกห้ามไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ทางความคิดเห็นเป็นในทางเดียวกันว่าเฮ้ยมันไม่ไม่ไม่น่าใช่คอเป็ดป่ะ
ทำไมคอเป็ดมีฟันน่ะ
คอเป็ดมันจะมีฟันได้ยังไงนะฮะแล้วเรามีชาวเน็ตที่เขาเอาภาพกะโหลกหนู
ครับ
มาเทียบเลยกับ
เฮ้ย
รูปของคอหนูในจานข้าวเนี่ยอ่ะโพสได้เห็นเลยว่าเหมือนเหมือนกันไหม แล้วเป็ดอ่ะมันจะมีฟันงอกได้ยังไงไม่ต้องหาคำตอบนานฮะล่าสุดครับทางหน่วยตรวจสอบของระดับมณฑลเลยนะฮะออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วว่าวัตถุที่เจอในอาหารเนี่ยเป็นหัวของเขาไม่ใช้คำว่าหนูพี่เขาใช้คำว่าสัตว์ฟันแทะ
อืม อ้าว <chuckles> จะอ้อมไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เป็นกระรอกเป็นกระรอกอ่ะ
เขาระบุอย่างนี้ ก็ว่าไปเขาระบุอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นหนูหรือว่าเป็นกระรอก
เออเหรอ
เออหรือว่าเป็นเออเออ
อืม
บีเวอร์ก็เป็นสัตว์ฟันแทะนะ
ยังไงอ่ะ
เอออาจจะเป็นบีเวอร์ก็ได้
บีเวอร์อ่ะก็ได้อ่ะอ่ะ
เออ ก็เป็นสัตว์ฟันแทะเหมือนกันนะฮะ
มันจะทำให้ดูเบาลง
เบาลงมากนะฮะนะ
อืม
แล้วทางด้านคณะตรวจสอบของวิทยาลัยและหน่วยงานกำกับดูแลตลาดท้องถิ่นเนี่ยนะฮะก็เขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องเข้ามารับผิดชอบนะครับผมตอนนี้เบื้องต้นเขาเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการของโรงอาหารแห่งนี้แล้ว
ครับ
ทางบริษัทแล้วก็ตัวแทนเนี่ยนะฮะจะต้องถูกดำเนินคดีรวมถึงได้รับโทษสูงสุดนะฮะฐานละเมิดข้อบังคับส่วนวิทยาลัยและหน่วยงานกำกับการดูแลตลาดเนี่ย
เออ
ก็จะต้องถูกสอบสวนและก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันเพราะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้จริงๆน่าจะเป็นมาตรการที่ทางจีนทางประเทศจีนเองเนี่ย
อืม
ให้ความสำคัญ อืม
อืม
คือประเทศใหญ่เราเข้าใจว่าบางทีอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้บ้างแต่เมื่อมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเขามีกฎหมายเขามีโปรโตคอลจริงๆที่จะต้องรองรับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้อยู่จริงๆนะฮะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชม
ใช่ใช่ เออ
ว่าคุณผู้ชมคิดว่าเป็นสัตว์ฟันแทะประเภทไหน
โอ้ อ่ะก็รอเขายืนยันกันไปจัดจัดการกันไป
หรือว่าคอเป็ด
เขาบอกเป็นสัตว์ฟันแทะคุณก็ยังจะคอเป็ดอยู่
ครับ
เออเป็ดมีฟันด้วยเหรอ
ได้ อ่า นะฮะ นั่นสิ
เอ้ย
ครับอ้าวไปอีกเรื่องหนึ่งฮะยังเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดเหมือนกันพี่เมื่อกี้เราได้เห็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดนะแต่ว่าคราวนี้มาสายปาร์ตี้กันบ้างใครที่เป็นสายปาร์ตี้นะฮะต้องบอกว่ามีร้านแห่งหนึ่งย่านรัชโยธินนะฮะ
ครับ เออ
ทัวร์ลงฮะมีลูกค้า
เอาก็ดีเดี๋ยวลูกค้าก็แน่นร้านเลย
อ่าถ้าทัวร์แบบนั้นน่ะดีทัวร์ลูกค้าดีอันนี้ทัวร์ทัวร์ไปลงด่าครับผมอ่าทัวร์เดี๋ยวนี้เขามันไม่ใช่ทัวร์แบบนั้น
เออ อันนี้ทัวร์อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อเหรอเอออะไรอะไร
ครับเขาไม่ได้มาเที่ยวฮะเขามาด่าครับผมเพราะว่ามีคนที่ไปเที่ยวแล้วปรากฏว่าไปเจอกล้องวงจรปิด
โอเคโอเค อ่ะเล่าเล่ามาสิ เออ
กล้องวงจรปิดในร้านติดไปเถอะครับ
ก็ดีอ่ะเพื่อความปลอดภัยไง
แต่นี่เขาไปติดในห้องน้ำครับ
ฮะ
ห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง
เพื่อ
ทั้งสองห้องเลย
เพื่ออะไรอ่ะ
แล้วต้องบอกว่าคือคนที่มาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นจริงๆเราถามหลายคนมากไม่มีคนรู้เลยว่ามันคือกล้องนะฮะเพื่อนถึงรู้ตัวถามแม่บ้านที่ยืนเฝ้าในห้องน้ำว่าติดทำไม
เออ
กาดก็ยืนเฝ้าหน้าประตูแม่บ้านก็บอกว่าเออแม่บ้านก็เฝ้าห้องน้ำหญิงเนี่ยก็ตรวจเข้มในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแล้วจะติดกล้องทำไมยิ่งไปกว่านั้นในห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ติดตัวเดียวติดสองตัวฮะคือเห็นทุกมุมอ่ะพี่ก็ถือว่าอันตรายมากนะฮะแล้วก็เลยบอกว่าที่ทัวร์ลงเนี่ยไม่ได้ลงไปเที่ยวที่ร้าน
ครับ เออ อืม เออ
เขาเข้าไปด่ากันนะฮะคือเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ได้คือมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเพราะว่ามันเป็นห้องน้ำอ่ะนะฮะแล้วตัวกล้องเองเนี่ย ติดสองตัวต่อหนึ่งห้องเพราะฉะนั้นมันสามารถเห็นได้ในหลายมุมมากๆคือคุณจะทำกิจอะไรมันก็เห็นหมดอะนะฮะ
มันไม่เหมาะไม่ควรไง
เออซึ่งล่าสุดเองเนี่ยทางผู้ใช้ TikTok คนที่มาโพสต์เนี่ยเนี่ยนะฮะเขาก็เข้าไปที่ร้านไปอัปเดตดูว่ายังมีกล้องอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าทางร้านเนี่ยเอากล้องออกไปแล้วนะฮะเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นกระแส
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใดว่าตอนที่ติดเนี่ยติดทำไมและในช่วงระยะในการติดเนี่ย ภาพที่ถูกบันทึกเนี่ยอยู่ที่ไหน
เออ
ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า ฟ้องได้ไหม
อืม ละเมิดสิทธิ
ปรึกษาแล้วควรฟ้องได้ไหมเพราะเราไม่รู้อ่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดคุณติดไปแล้วอ่ะแล้วคนกว่าน้องเขาจะมาเจอ
ส่วนบุคคล ใช่
กว่าจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เราไม่รู้ว่าภาพที่คุณบันทึกเอาไว้บันทึกเอาไว้กี่วันแล้ว
เออ เอาต้องยอมรับนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยผมว่าเวลาเขาเข้าห้องน้ำอะ
ครับ
มันมีความเป็นส่วนตัวสูงถูกเปล่าเขาก็อาจจะหยิบจะจับจะอะไรร่างกายเขาอะ
อืม ครับ
มันไม่เหมาะที่จะไปถ่ายแบบนี้ไง
คือเอาเป็นผู้ชายอะพี่เราเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
ผู้ชายเราก็ไม่โอเคแล้ว แค่เรายืนปัสสาวะ
เออ
แล้วรู้สึกว่ามีกล้องมาแบบ ฮัลโหล
เออ
อย่างเงี้ย
เออมันก็ไม่ไม่โอเคอะฮะเออ
มันก็ไม่ได้แล้ว เออแล้วเนี่ยคนที่โพสต์เขาบอกว่า
นะครับ
เอาจริงๆน่ะ คือพนักงานทำความสะอาดก็อยู่หน้าห้องไม่ใช่เหรอ
อืมกาดก็อยู่หน้าร้านเพราะฉะนั้นก็เลย
เออแล้วมันยังจำเป็นที่จะต้องติดกล้องอีกเหรอ
คือหลายคอมเมนต์เขาก็งงกันว่าเอ๊ะ อาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าอันนี้ที่เขาสันนิษฐานกันนะอาจจะเป็นอ่ะกังวลเรื่องอ่ะยาเสพติดหรือเปล่าหรือว่ากลัวไปทะเลาะกันในห้องน้ำหรือเปล่าหรือกลัวว่าลูกค้าคนไหนอ้วกแล้วปกติจะปรับเนี่ยแล้วอ้วกแล้วหนีหรือเปล่าซึ่งอันอันเนี้ยตัดไปเลยข้อสามเนี่ย
เออ
อืม
อ่ะก็อาจจะมีเจตนาที่ดี แต่มันต้องดูความเหมาะสมด้วย
อืม
ถูกป่ะ อันนี้มันแบบ แหมมันไม่เหมาะจริง
คือจุดที่ผมคิดว่าติดได้ก็คือหน้าทางหน้าทางเข้าแบบหน้าประตูก่อนที่จะเข้าไปสู่ประตูห้องน้ำอ่ะ
เออ เออ
อันนั้นนะผมคิดว่าควรติดเออ
อืม อ่ะ
แต่ไม่ใช่เข้าไปติดในห้องน้ำแล้วติดสองตัวแบบนี้ซึ่งทางร้านควรออกมาชี้แจงนะฮะแล้วก็รวมไปถึง คนที่ไปเที่ยวอ่ะผมคิดว่าเรื่องนี้มันเออ
ตอนนี้ปิดอยู่ใช่ไหม ปิดอยู่ป่ะร้าน
เขาไม่ได้อัปเดตนะฮะแต่ว่าหลังจากที่
อืม
ตามที่น้องเขาบอกว่าถ้าน้องเขากลับไปอัปเดตว่ากล้องมันยังอยู่ไหมเนี่ยแสดงว่าร้านก็ยังน่าจะยังเปิดอยู่
เออ เออเอาหาคำตอบมาให้ลูกค้านะครับเนาะ
อืม ครับ
อืมคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าอยู่ๆเนี่ยมีช่างซ่อมรถนะเขาโพสต์ข้อความประมาณนี้
ครับ
เขาบอกว่าเรียนผู้โดยสารที่ติดมา
ครับ
กับรถ
อืม
อ่าค่อยๆฟังไปก่อนนะเออนะเออเออเมื่อถึงเวลาที่รถต้องจอดซ่อม
ครับ
รบกวน
อา
อย่าป่วนการทำงานอ่ะนึกถึงภาพอะไรกัน
ก็ ก็รถ เอารถไปซ่อม
รถเสีย
ผมผม
แล้วมีคนนั่งในรถเยอะ
เอ่อ แล้วจะเข้าไปนั่งทำไมอะ ก็รถเอารถไปซ่อมก็
ๆไม่หมายหมายถึงว่ามา
ก็เสร็จก็ออกสิเขาส่งรถก็ออกสิ
ก็ลงไปหน่อยใช่ไหม เออเออมันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเออปรากฏว่าช่างซ่อมรถคันนี้ฮะเขาไม่ได้ซ่อมรถทั่วไปครับเขาซ่อมรถให้กับมูลนิธิ
อา ครับ อา
นะครับพวกกู้ภัยต่างๆอ่ะ
อ๋อ
อืมนะฮะ
แล้วทำไมพวกพี่กู้ภัยไม่ยอมลง นั่ง จะรอ หรือยังไง?
เขาเขาโพสต์ถึงดวงวิญญาณทั้งหลายโปรดทราบ
เดี๋ยว ยังไงนะพี่ เดี๋ยว อันนี้คือเรื่องที่จะเล่านี้คือต้อง คือต้อง เราต้องขึ้นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยไหม หรือยังไง?
ตอนแรกตั้งใจว่าจะค่อยๆดีมไฟให้มันลงมาแต่เกรงว่าจะกลัวกันเอง
อา เออ
ไฟสว่างไว้ดีกว่า
<chuckles> ครับ
นะครับมีภาพไหมถ้ามีภาพเอามาเลยนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ฮะ เรียนผู้โดยสารที่มากับรถมูลนิธิทุกท่าน
อา
เวลามากับรถแล้วแล้วต้องจอดซ่อม
อา
ขอความร่วมมือทำตัวดีๆ
อา
อย่าป่วนงาน
เออ
เพราะ การถอดเข้าถอดออก
เออ
การที่สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง
ครับ
หาสาเหตุไม่เจอมันปวดกระบาลช่าง แทนที่จะได้ทำงานให้เสร็จให้จบๆไปดันทะลึ่งมาบังตาบ้าง มาแกล้งกันบ้างไม่รู้ทำไปทำไม รู้ไหมมันเสียเวลา ทำรถมูลนิธิทุกคัน นะโดนมาทุกคัน
ครับ
บางคันทำทำอยู่อ่ะ ประตูเปิดเอง
อืม
บางคันอ่ะ นั่งเล่นท้ายรถ
ครับ
เออ มาให้เห็นเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้โว้ย
เออ
นะรีบเสร็จรีบกลับเหอะ ถอดเข้าถอดออกหลายรอบแล้วเซ็ง
อา
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณกับผมนี่แสดงพี่เขาอัดอั้นมากนะเออถึงขั้นนี้เลยนะ
อาๆ ๆ ๆๆ ครับ ๆ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณกับผมอ่ะใครเกิดก่อนกัน
ครับ
แต่ที่รู้ก็คือคุณน่ะ ไปแล้วไง
อา
คุณเป็นรุ่นพี่ไปแล้วไง
อา
เออ
คุณได้จากเราไปแล้วในโลกนี้
เออ คุณเป็นรุ่นพี่ไปแล้ว
อา
ทำตัวให้มันเหมาะสมกับการเป็นรุ่นพี่หน่อย
โอ้
ไม่ใช่ให้รุ่นน้องมาด่าแบบนี้
ครับ
ถ้าขืนยังกวนแบบนี้ ก็จะจอดไว้แบบนี้แหละนะ จะขังเอาไว้ในรถ ไม่ให้ออกไปไหนเลย
ครับ
อะ แต่อย่ากันนั้นเลยมา มาดิวกันดีกว่า
เดี๋ยว พี่เขาก็พิมพ์เองคุยเองคุยกับ
เออ เออผมชอบผมชอบผมชอบพี่คนนี้ผมอยากสัมภาษณ์ด้วยนะพอดีวันนี้พี่เขาไม่ว่างนะเขาบอกเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะอย่ามีเรื่องเลยเรามาดิวกันดีกว่า
เออ อืม ครับครับ อืม
ถ้ารถซ่อมเสร็จแล้ว
ครับ
ผมได้งาน
อืม
ส่วนคุณได้อะไรอ่ะ
อืม
คุณก็ได้นั่งไปไง ไปกับรถนิ่งๆนะ เวลาพี่เขาออกไปรับเหตุเนี่ยก็ช่วยไปโบกรถบ้างนะไปช่วยยกของบ้างนะเผื่อแต้มบุญเนี่ยจะได้มากขึ้นนะแต่ถ้าหากว่ายังคิดจะแกล้งกันแบบเนี้ย
ครับ
ย้ำ จะขังไว้ในรถ
อืม
ให้เบื่อไปเลยนะ
เออ
ทำงานกลางคืน
ครับ
ไอ้เราก็ว่าเอ๊ะมองไป ใครอะ
เออ
นั่งคอแข็ง
นั่งคอแข็ง
เออแน่
อ้อ
พอตั้งใจมอง
เดี๋ยว
ตาเขม็งอีกด้วย
กลางคืนกลางคืน มองไปไม่รู้ใครนั่งคอแข็ง
อ่ะอ่ะ เออนั่งคอแข็ง
เฮ้ย เดี๋ยวผมผมผมนึกออกอยู่นะ
อ่ะ
กลางคืนกลางคืนนั่งไป
อ่ะ
ใครไม่รู้แต่ว่าคอแข็งเนี่ย
ไม่ใช่พี่แน่ล่ะ
อ๋อเหรอ
เออเพราะโดยมากทีมงานจะพาพี่กลับ อ่ะนะครับคุณผู้ชม
ขอโทษขอโทษ
เขาพิมพ์เล่าต่อว่าทำงานกลางคืน
ครับ
มองเข้าไปในรถก็มองเฮ้ยใครว่านั่งคอแข็ง
อา
แน่พอตั้งใจมองตาเขม็งอีกซะด้วย
อา
เปิดประตูเข้าไปดูปั๊บ ไม่เจอใคร เจอแต่คราบเลือด
จริงเหรอ
เฮ้ย เหนื่อยใจจังเลยอยากทำให้เสร็จไวๆผมอยากสัมภาษณ์พี่คนนี้เขามากพอดีวันนี้เขาไม่ว่างจริงคุณผู้ชม
อา เออ
เพราะเขาบอกเขาไม่ได้เจอแค่คันเดียวเขาเจอมาหลายคันแล้วเป็นแบบเนี้ย
ครับ หลายคัน
งานเนี่ยอยากให้เสร็จรับเงินแล้วก็จบๆไป
อาๆๆๆๆ ครับ อืม
แต่ว่าเนี่ย เนี่ยคือวิญญาณที่ติดมากับรถอ่ะ
อืม
ชอบมาแกล้งเขาจังเลยแกล้งกันมาหลายคันแล้วทนไม่ไหวถึงได้มาระบายทางนี้
อา
เออ เอาไงเดีย
<laughs> คือบอกว่า
ถ้าคุณเจอคุณเอาไงอ่ะ
คือ ข่าวเราเนี่ยพี่ปกติเนี่ยถ้ามันเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นเหตุ
ครับ
แล้วมันจะต้องขอร้องกัน แล้วก็ต้องมีหน่วยงานที่จะต้องเกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
เออเออเออ ครับ
เราก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับข่าวหลาย ๆ ข่าวหลาย ๆ เหตุการณ์
ครับ
นะฮะโดนโกง
อืม อืม
อาจจะต้องฟ้องใคร
อืม
นะฮะหรือว่าเรื่องแบบไหนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าเจ้าหน้าที่ส่วนไหนที่ต้องเข้ามาดูแล
อ่า
เราก็จะช่วยช่วยเป็นกระบอกเสียงให้
เออ
อันเนี้ย ยังไงล่ะ
เราช่วยได้เดี๋ยวเราก็เชิญคุณอุ๋มอิ๋มคนเห็นผี มาเป็นคนกลางให้ลองไกล่เกลี่ยให้หน่อยว่าจะเอายังไงกันดี
อา อา ครับ
เออแต่เอาจริงนะถ้าเรามองในมุมว่าคนทำมาหากินนะ
อา ครับ
น่าสงสารเขานะ
และอาเจอ
เขาก็อยากจะทำงานให้เสร็จจะได้เอาเงินมากินมาใช้
คือเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนก็ต้องบอกว่าแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมหรือว่ารับฟังจริงๆแต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันบอกไม่ได้แล้วมันเกิดเหตุบ่อยๆอันนี้ก็น่าเห็นใจ
เออ ครับ อืม เออ จริง ไม่ใช่คันเดียวด้วยสิโดนมาหลายคันแล้วด้วย
อืม
เออ
นะฮะอ้าวก็หวังว่า ดวงวิญญาณที่ ฟังอยู่นะตอนนี้แล้วกัน นะฮะเราก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงให้พี่เขา
<chuckles> ครับ คุณจะคุยต่อเลยเหรอ
อ้าวก็ปกติเราก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้ามันเป็นหน่วยงานเราก็จะบอกว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาดูแลให้หน่อยแต่อันนี้
คุณจะเจรจาต่อ
เขาก็ช่วยบอกฝากบอกไปที่ดวงวิญญาณละกันว่าก็ช่วยพี่ๆเขานะฮะพี่เขาก็อยากทำมาหากินแบบปกตินะฮะ
เออ เออ ติดขัดอะไรลองมาเข้าฝันเต๋อดู
อ่ะลองดูครับ
ครับ
<coughs> มาทิ้งท้ายด้วยข่าวที่น่ารักน่ารักหน่อยดีกว่า
เออเออเออ
เป็นเรื่องของคุณลุงคนหนึ่งก็คุณตาคนหนึ่งนะฮะเขาไปเจอแมวนะครับผมแต่ว่าน้องแมวเนี่ยคือโดนงูเหลือมรัด
ฮะ อืม
จนช็อกไปนะครับซึ่งพอคุณตาเห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปปั๊มหัวใจให้กับน้องแมวนะฮะซึ่งปั๊มแบบเต็มความสามารถพยายามช่วยชีวิตน้องแมวแบบเต็มที่เลย
เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้อืม กำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมที่ใจไม่แข็งพอเนี่ยอย่าอย่าดูคลิปนะ
อ่า อ่า
กำลังจะบอกทีมงานว่าเดี๋ยวเปิดช้าหน่อย โอเคไม่ทันแล้ว
คือ น้องแมวเนี่ยช็อกไปเรียบร้อยแล้วปากค้างนะครับลักษณะเหมือนหยุดหายใจผมคิดว่าน้องแมวเองเนี่ยก็น่าจะหยุดหายใจไปแล้วนะฮะแต่ว่าน้องเนี่ยยังมีชีวิตอยู่คุณตาก็เลยใช้มือขวาเนี่ยปั๊มที่ช่วงอกด้านบนของน้องแมวนะครับจนกลับมาสามารถหายใจได้คุณตาบอกว่าคุณตาทำแบบเนี้ยทำ
เออ ครับครับ
ซี พี อาร์ น้องแมวเนี่ย
ครับ
สิบนาทีนะพี่
เออ
เออทำอยู่สิบนาทีนะฮะพอหลังจากช่วยปุ๊บคุณตาก็บอกว่าอ่ะไหนๆน้องก็ฟื้นแล้วก็ขอรับเลี้ยงน้องเอาไว้เลยละกันนะฮะ
นี่นี่นี่ตอนน้องดีขึ้นแล้วนะ
อ่านี่น้องดีขึ้นแล้ว
สุดท้ายช่วยได้นะ เออ
บังเอิญเจ้าของตัวจริงมาเห็นในคลิปนะฮะก็สุดท้ายก็เลยต้องมาขอคืนนะฮะ
อ๋อครับ
ทำให้น้องแมวต้องกลับไปอยู่กับเจ้าของที่เป็นเจ้าของจริงๆนะฮะคลิปนี้หลายคนเขาก็บอกว่าโอ้โหคุณตาน่ารักมากเลยดีแล้วก็ต้องบอกว่าน้องแมวอ่ะโชคดีมากที่มาเจอคุณตานะครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เจอคุณตาเนี่ยก็แหมอาจจะช่วยชีวิตไว้ไม่ทัน
ครับ อืม
ชื่นชมแล้วก็บอกว่าพูดกับน้องแมวด้วยนะฮะบอกว่าดีใจที่ได้เจอกันนะไม่ทิ้งหรอกช่วยเหลือกันสู้เขาไม่ได้ไงเขาตัวใหญ่กว่าแล้วก็บอกว่ารู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์นะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกถ้ามีโอกาสเจอสัตว์ที่เจ็บป่วยคุณลุงหรือว่าคุณตาท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็จะช่วยอีกและที่สำคัญเรื่องของการปั๊มหัวใจในครั้งนี้เนี่ยนะฮะคุณตาเขาไปเรียนรู้มาจาก
ครับ อืม
YouTube พี่
โอ้ น่ารักมากเลย
โอ้น่ารักมาก
เออ
โอ้
ก็อนุโมทนาบุญกับคุณตาด้วยนะครับขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตน้องเอาไว้
นะฮะ ต้องต้องบอกว่าน่ารักจริงๆสิบนาทีที่คุณลุงพยายามจะปั๊มหัวใจน้องแมวที่โอ้โหอยู่ในอาการช็อกแล้วอ่ะ
เออ ขอบคุณ ขอบคุณที่ไม่ถอดใจ
อืม
และยังช่วยน้องอยู่ เนาะผมว่าคือชาติที่แล้วเขาต้องเป็นเกลอกันมาก่อน
โอ้ อืม
ช่วยเหลืออะไรกันมาล่ะนะฮะ
ครับ
สุดท้ายก็มาช่วยกันในชาตินี้
อันนี้เป็นเรื่องน่ารักฟังแล้วใจฟูจริงๆยิ่งคนที่เป็นทาสแมวเนี่ยอย่างผมเนี่ยฟังแล้วแบบ
อืมน่ารัก เนาะ
สิบนาทีเข้าใจเลย พูดถึงผลไม้ชื่อดังของบ้านเราหลายคนก็ต้องนึกถึงผลไม้
เออ ทุเรียน
นี่ใช่เพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่หลังๆเองเนี่ยได้รับความนิยมเยอะมาก
แล้วก็
ในหลายๆประเทศ
ต่างประเทศเขาจะเอาไปคิดเป็นเมนูอะไรแปลกๆนะ
ครับผม
เช่นทุเรียนเอาไปทำเป็นพิซซ่งพิซซ่าอะไรประเภทอย่างเงี้ยนะ
อ่าพิซซ่าหน้าทุเรียนอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแหมแต่ว่าถ้าพูดถึงเมนูที่น่าสนใจและเป็นเมนูแปลกใหม่เนี่ยตอนนี้ผมว่าประเทศที่
เออ เออ
top form ที่สุดต้องให้เขา
ไต้หวันเหรอ
ใช่
โอ้จริงๆของกินเขาอร่อยทั้งนั้นเลยที่ไปมา
ผมว่าเขาคิดค้นเมนูอะไรแปลกๆใหม่ๆ ช่วงหลังๆนี่แบบเออนะน่าสนใจมากแล้วก็มีการคิดค้นเมนูใหม่ฮะเป็นราเมงทุเรียน
โอ้ ราเมง
ทุเรียนอ่า
ทุเรียน
พูดแบบไทยๆก็ก๋วยเตี๋ยวทุเรียนอ่ะพี่
ยังไงอ่ะ
อ่าอยากรู้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเขาขายวันละยี่สิบชามเท่านั้นนะฮะ
เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวเต๋อยี่สิบชาม
ขายแค่ยี่สิบชามด้วย
ไปเอากำไรตรงไหนอ่ะ
คือเหมือนทำเอาใจอ่ะเพราะมันเป็นช่วงหน้าร้อนเออ
เออทำทำเอากระแส
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าร้อนเขาบอกว่าร้านนี้จริงๆเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในไต้หวันนะครับชื่อร้านว่าชันเหอถังราเมงนะฮะก็เปิดตัวเมนูนี้เนี่ยเมนูทุเรียนราเมงทุเรียนนะฮะเสิร์ฟมาในเปลือกทุเรียนเมนูนี้เนี่ยขายมาตั้งแต่ยี่สิบสองมิถุนายนนะฮะ
ครับ โอ้โห นี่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 
ขายวันละยี่สิบชามเท่านั้น
ดูวิธีทำดิโห
ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำราเมงธรรมดาเนี่ยพี่
ครับ
นะฮะก็มีเส้นนะครับผมมีทุเรียนที่แปลกออกไปนะฮะแต่นอกเหนือจากนั้นตัวน้ำซุปเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำซุปทงคตสึทงคตสึก็คือกระดูกหมูนะฮะก็มีกะทิแห้วหัวไชเท้าขาวแอปเปิลมันฝรั่งแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ท็อปปิ้งก็เหมือนราเมงทั่วๆไปแต่ว่ามีเพิ่มมาก็คือทุเรียนนี่
โอ้ ครับ หู
แล้วความผมว่าความตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเขาเสิร์ฟในชามแต่คือความจี๊ดเนี่ยคือเขาต้องมานั่งปอกทุเรียนเสร็จแล้วก็คว้านด้านในออกเพื่อที่จะเอาเปลือกทุเรียนเนี่ยมาทำเป็นภาชนะมาเป็นชามราเมงอ่ะ
ครับ ก็เอาง่ายๆนะ เหมือนเราทานข้าวผัดสับปะรดอ่ะ อ่า
อ้าว นะฮะ
นะเออ มาคว้านให้มันเป็นชามแบบนี้นะ หูน่าทานอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าขายได้แค่วันละยี่สิบชามเช้าสิบเย็นอีกสิบเพราะว่าไม่งั้นหมดเวลาชีวิตไม่ต้องขายอย่างอื่นแล้ว
อ๋อ เสียเวลาคว้านเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามีเวลาทำให้ได้เท่านี้จริงๆนะฮะสำหรับคนที่อยากไปทานก็ต้องจองซะหน่อยหนึ่งสำหรับมีเมนูนี้ราเมงทุเรียนเนี่ยนะฮะและที่สำคัญเขาบอกว่าจะขายไปตั้งแต่มิถุนายาวไปจนถึงพฤศจิกานะฮะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปเที่ยวไต้หวันอ่ะก็ลองดูแต่คิดว่าควรจะจองหน่อยเพราะว่าวันหนึ่งมีแค่ยี่สิบชามนะฮะเช้าสิบเย็นอีกสิบราคา
อ๋อ อืม ครับ
ชามละประมาณหกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยแปดสิบดอลลาร์ไต้หวันคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆแปดร้อยถึงเก้าร้อยบาทอ่าซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมละราคามันถึงเป็นหกร้อยแปดสิบกับเจ็ดร้อยแปดสิบอันนี้
เออ
วัดจากว่าอ่ะหกร้อยแปดสิบวันนั้น
ขนาดหรือเปล่า
วันนั้นเหนื่อยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยแปดสิบคือวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันน่าจะขนาดทุเรียน
วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากหน่อย
ขนาดทุเรียน
ขนาดทุเรียนใช่ไหม
แล้วแต่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่อย่างนี้เปล่า
ไม่อาจจะเป็นอ่ะ Lunch กับดินเนอร์เขาไม่เหมือนกัน โดยปกติราคาของช่วงมื้อเที่ยงกับมื้อ้เย็นราคาอาจจะต่างกัน
โอ
อาจจะก็เป็นไปได้นะฮะ มื้อเที่ยงก็อาจจะถูกกว่าหน่อย
แปด แปดร้อยถึงเก้าร้อยเหรอก็อยู่ประมาณเฉพาะเมนูนี้ก็อยู่ประมาณวันละหมื่นกว่าบาท
ครับผม เออถ้าขายหมด ยี่สิบ ชุดนะ
เฮ้ยก็โอเคนะหมื่นหก
อ่า
เฮ้ยหมื่นหกถึงหมื่นแปดอุ้ยบ้านเราต้องทำแล้วล่ะ
อืม แต่ผมนึกไม่ออกจริงๆ นึกไม่ออกเลยจริงๆ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือผมนึกไม่ออกว่า คืออ่าทงคตสึใส่กะทิเพิ่มด้วยทุเรียน อ่า นึกไม่ออก
นึกไม่ออกเหรองั้นมาดูอันนี้อันนี้ง่าย
อ่า อ่าอ่า
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายเหรอ
สื่อสารกันด้วยสายตา
อ่า
แล้วเห็นภาพ
ครับ
อ้าวไปที่เดียวกันนี่แหละ
อ้าว
ไต้หวันนะ
จะ top form ไปถึงไหนครับเนี่ยโอ้โห
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คุณต้องชอบ
ครับ อ่า
เพราะว่าไม่สลับซับซ้อน
ครับ
เห็นปุ๊บเข้าใจเลย
เออเออ
นี่คือราเมงชมภาพฮะชมภาพครับชมภาพครับขอภาพกว้างกว่านี้ฮะมีไหมมีภาพกว้างกว่านี้ไหมฮะ
อะไรนี่ ราเมงหอยเหรอราเมง
เต๋อไม่เข้าใจนี่เต๋อแหมเขาให้ให้เต๋อดูแป๊บเดียวเมื่อกี้
ราเมงหอยไง
เอาดูดีๆนะเต๋อ
ราเมง ราเมงหอยกบ
ราเมงกบ
เอ้า
ไม่มี
มันมีหอยอยู่ด้วยนี่
หอยนั่นแถมให้
อ๋อแถมมา
แถมให้นี่คือราเมงกบคุณผู้ชมนะฮะร้านนี้นะครับชื่อว่าหยวนราเมงอยู่ที่เมืองหยุนหลินนะฮะเขาบอกว่าเปิดตัวร้านด้วยอันนี้เลยเมนูชื่อว่า
โอ้ย อ้าว
frog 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 ราเมง
โอ้โหชื่อน่ารักมาก frog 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 นะคุณผู้ชม frog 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 กบกบกบ
เออ กบแน่ๆนะฮะวิธีการคือนำกบมาฮะมาปรุงสุกทั้งตัววางโปะหน้าไว้บนชามราเมงนะฮะ
อืมพี่ก็บรรยายซะน่ากินเลย
ขอย้ำนะฮะ ผมต้องทำเสียงอย่างนี้ไงเออ
อืมเออมันน่ากินเลยเนี่ย
ย้ำนะฮะว่าเราทำมาเพื่อสู้ของเต๋อเมื่อสักครู่
อ่า
เราเป็น limited เหมือนกัน
ครับผม
อ่า ขายเฉพาะวันไหนคุณผู้ชมวันอังคารกับวันพุธราคาอยู่ที่ถูกกว่าเยอะ
ครับ
ไปอุดหนุนกันหน่อยชามละประมาณสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ไต้หวันหรือสองร้อยแปดสิบบาทไทยนั่นเอง
โอ้โห
นะ ลูกค้าท่านใดฟังทางนี้
ครับ
ลูกค้าท่านใดยังไม่กล้าหนีบขึ้นมาแบบนี้แล้วเอามาชิมเราให้คุณมาถ่ายรูปอย่างเดียวได้
อ่ะ อ่ะฮะ
อ่ะ
คือสั่งมาถ่ายรูปอย่างเดียว
อ้าว สั่งมาถ่ายรูปอย่างเดียวได้นะฮะจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์ไต้หวันหรือประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้น
เอ้า
เอาไหมล่ะอยากทำคอนเทนต์ไหมล่ะ
เออ
มาถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ต้องจังหวะเขี่ยลงไป
อือหือโอ้โห
ไม่ต้องกินก็ได้
อ่าอ่า
นะอื
อืมแต่เออ
อ ตอนที่กบลงไปกบร้องว่าชัยโย
อืม
นี่ดูจากค่าพอกบนี่กลางมาอย่างนี้เลย
อืม ครับผม แต่เห็นเห็นบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาได้ไอเดียมาเพราะจริงๆรายการเราก็เคยนำเสนอเรื่องของราเมงไอโซพอร์ตไอโซพอร์ตเขาบอกว่าก็คือร้านเดียวกันเหรอฮะหรือว่าหรือได้ได้ไอเดียมาจากนี่
ฮะ อันนี้แหละ เขาได้ไอเดียจาก ได้ไอเดียจากอันนี้เลยเอามาทำบ้างเลยเปลี่ยนเป็นกบ
อ๋อ เออ
เออ
นี่ตอนแรกเนี่ยคือตอนวันนั้นผมก็ได้อ่านข่าวนี้เหมือนกันว่าคือที่ไต้หวันก็ทำราเมงไอโซพอร์ตอยู่แล้วก็ไปเห็นตัวจริงที่ตอนไปเวียดนาม
ครับ เออ เออ
ตอนแรกก็ไม่กล้าลองพอเห็นน้อง
ครับ
ว่ายว่ายอยู่ในน้ำปุ๊บเออมันก็น่าลองเหมือนกันนะ
อืมอย่าเลย อ้าวนะฮะราเมงกบนี่เขาบอกเดี๋ยวจะรอดูการวิจัยก่อน
ครับผม
ลูกค้าชอบไม่ชอบถ้าชอบเดี๋ยวเป็นเมนูประจำของที่ร้าน
อ่ะ เอาเป็นว่าคุณไปไต้หวันช่วงเนี้ย
อืม
คุณจะได้กินตั้งแต่ราเมง isopod แบบนี้
ครับ
หรือว่าจะกินราเมง frog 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 ราเมงหอยกบ
อืม
นะฮะแล้วก็ราเมงทุเรียน
อืม
เออ top form มากช่วงนี้
อืม
นะ
หรือจะทานอะไรปกติก็ได้ของเขาอร่อยเยอะ
ครับ นะเอาละฮะเวลาของเราหมดลงแล้วสำหรับแซ่บทูเดย์ครับ
ครับ ขอบคุณเสื้อผ้าจาก เอช แอนด์ เอ็ม นะครับ
ครับผมวันนี้ผมและพี่ก๊อฟลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ